ชิวแต่แจ๋วนะครับรุ่นผมนี่ผมเนี่ยปึกขมูในห้อง
รายการของจ่อยนี้อาจมีภาพและเนื้อหาเกือบม่วนเกือบฮาน่าค้นหา โปรดเข้ามาดูหลายๆ
มาดู งามด้วย
ติดตามแน่เด้อสุมเจ้า
สวัสดีครับนี่คือจุดเริ่มต้นของผมนะครับจ่อยซอดแจ้งครับผมนี่คือสถานที่ บ้านโคกใสนะครับ อ่ามีงานอยู่ได้ไหม บ้านไข่มีบุญ
ปัจจยทานานิ สะปริวารัง ทีฆรตังหิตายะสุขายะ
ศิษย์เก่าบ้านโคกใสนะครับรุ่นสามหกครับเหลือสามคนครับที่มานะครับแต่รุ่นแต่มูรุ่นน้ำกันเขาก็ส่งเงินส่งยางมาอยู่นะครับถ้าเบิ้งนะครับว่ารุ่นผมจะได้เงินจักบาทครับ ชิวแต่แจ๋วนะครับรุ่นผมนี่ผมเนี่ยปึกกมูในห้อง <laughs> เหลืออยู่สามคนครับ เออ ราบุตรจันทมุตผมจำได้อยู่นะครับนะครับอันนี้รัตนารัต <laughs> ดี <laughs> ยังครับยังลืม รัตนาณสาโรนั่นจำเสียได้เพื่อทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้วุ่นวายวุ่นวายนิดๆเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้เบิ่งไปนะครับตามสไตล์ผมนะครับ ไม่มีสาระ <laughs> อ๋อดูงามด้วย
ก่อน เดินพระพิสุสงฆ์
รุ่นผม
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ได้แปดพันสี่แล้วครับ ไปครับ
เป็น
ลุย
เอาอยากน้ำหรือไม่ อยากน้ำหรือ
ประเทศเนาะนะฮัน เป็นนี้เป็นเรื่องของพระแล้วที่นี่ <laughs> ครับผม ครับผม